ถ้าต้องอยู่ร่วมกันกับพ่อของลูกโดยที่รู้สึกว่าเขาไม่อยากอยู่ด้วยกันกับลูกเราแม้แต่นาทีเดียว กับลูกและเราแม้แต่นาทีเดียวแบบนี้เราควรอยู่ต่อหรือบอกเลิกกับเขาดีครับคุณหมอ คุณใช้คำว่าโดยรู้สึกว่าใช่ไหมครับโดยรู้สึกว่าเนี่ย มันเป็น ความรู้สึกของเราเนี่ยมันบางทีมันเกิดจากประสบการณ์ของเรา ซึ่งมันอาจจะจริงหรือมันอาจจะไม่จริงก็ได้ เพราะฉะนั้น มันมีมอตโต้อยู่ สั้นๆการสื่อสารคือลมหายใจของชีวิตคู่ครับ คุณต้องบอกความรู้สึกของคุณนะ ต้องสื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมา โดยที่ไม่ต้องต่อว่าใคร คุณบอกเขาได้ว่าคุณรู้สึกว่า คุณได้เวลาน้อยเกินไปหน่อย คุณรู้สึกว่า คุณได้รับการเทคแคร์น้อยไปนิดนึงคุณรู้สึกเหงา คุณรู้สึก โดดเดี่ยว คุณสามารถสื่อสารกับเขาได้ครับคุณสามารถสื่อสารกับเขาได้แล้วก็ รับฟังสิ่งที่เขาแสดงความรู้สึกออกมา อันนี้ ในใจความของคำถามนี้ ใน คำถามนะฮะก็คืออยู่ต่อหรือบอกเลิกดี ต้องทบทวนครับว่า คุณมองความสัมพันธ์นี้ อย่างไรใช่ไหม ถ้าคุณถามตัวเองแล้วคุณมองความสัมพันธ์นี้ว่ามันน่าจะไปกันได้เว้ยมันน่าจะมีทางที่ดีขึ้นได้ อันนี้ต้องสื่อสารกันผ่านคนกลางจะช่วยได้ก็คือนักจิตบำบัดครอบครัวหรือจิตแพทย์เนี่ยก็จะช่วยได้ถ้าคุณถามตัวเองแล้วมันน่าจะดีขึ้นได้แบบนี้โอเคนะฮะ ก็พบคนกลางที่เขาชำนาญเรื่องนี้ได้นะ แต่การสื่อสารคือลมหายใจของชีวิตคู่นะการที่เราไม่สามารถสื่อสารสิ่งที่ อยู่ในใจเราได้เนี่ย มันทำให้เกิดการถอยห่าง พอทำให้เกิดการถอยห่างปุ๊บ มันเหมือนเกิดรอยร้าวอะ รอยร้าวมันห่างกันออกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยากที่จะกลับมา ประสานกันได้เพราะฉะนั้น ความคาดหวังเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้รับการเติมเต็มเนี่ย มันก็ทำให้เกิด ความห่างเหินครับเพราะฉะนั้น คำแนะนำของผมคือสื่อสารกันนะส่วนจะเลิกหรือไม่เลิกเนี่ย ถามตัวเองครับว่า คุณคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นได้ไหม คำถามที่หนึ่ง คุณคิดว่าจะดีขึ้นได้ไหมคำถามที่สอง คุณมีทางเลือกอะไรบ้างนะมีทางเลือกอะไรบ้างทางเลือกเยอะแยะนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจที่จะแยกทางกันเช่น แยกกันไปเลย ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบลูกอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สองแยกกัน แบ่งเวลากันมาดูลูกลูกอยู่กับคนใดคนหนึ่ง 3แยกกันแต่อยู่บ้านเดียวกันร่วมเงินร่วมงาน ร่วมการดูแลลูกกันแต่อยู่กันแบบเพื่อน นะเหล่านี้ล้วนเป็นทางเลือกทั้งนั้นเหล่านี้ล้วนเป็นทางเลือกทั้งนั้นเพราะฉะนั้น พยายามอย่าคิดว่าเราไม่มีทางเลือกเรามีทางเลือกทั้งนั้นเลยขอให้ถอยออกมาสักก้าวหนึ่งแล้วก็ลองมองดู ไปกันต่อได้ไหมมันจะดีขึ้นได้ไหมนะถ้ามันคำตอบคือมันน่าจะดีขึ้นได้ปรึกษาคนกลางให้เขาช่วยเหลือ ถ้าคิดว่าไปกันไม่ไหวแล้วเรามีทางเลือกอะไรบ้างเราคิดแบบนี้เรามีทางเลือกอะไรบ้าง แยกกันอยู่ อยู่ด้วยกัน ลูกอยู่กับคนใดคนหนึ่งแบ่งเวลากันมาดูแลลูก หรือมันมีอีกอันนึง บางทีเราพบว่า ห่างกันทางความรู้สึกสักพัก ห่างกันทางความรู้สึกสักพัก เหมือนกับแกล้งเลิกกัน แกล้งเลิกกันแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันยังพูดคุยกันแบบเพื่อนอะไรเงี้ย บางทีเราพบว่าการแกล้งเลิกกันไปสักพักเนี่ยเราพบว่า เราก็มีส่วนผิดอยู่ไม่น้อย ใช่ไหมอีกฝ่ายนึง เราก็มีส่วนผิดอยู่ไม่น้อย บางที การแกล้ง เลิกกันทางความรู้สึกเนี่ย มันก็ทำให้เราค้นพบอะไรบางอย่างเหมือนกัน ทางเลือกเยอะนะครับคุณลองไปพิจารณาดูนะ สื่อสารกันสื่อสารกันผมไม่ค่อยอยากให้ใครเลิกกันนะเอาจริง